นี่ข้าเลยข้าหมา
นี่ น้ำให้แห้งคุ้มครองบ้านเมือง
คุ้มครองบ้าน
ฝนตกลงมาเนี่ย
ของครูบ้านครูเมือง
เจ้าลูกหลานได้เห็ดให้เห็ดหน้าอุดมสมบูรณ์ ให้ร่ำให้รวยแน่ถือหวยลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง
คนอ้อ
ขอรางวัลที่สามพ่อ
ที่เอาอย่างให้รางวัลที่หนึ่งบ่มัก
ลุง
ให้รางวัลที่หนึ่งกับบ่มัก
เออ
ผมเอารางวัลที่สามดอก
นี่ข้าเลยข้าหมา
นี่น้ำให้แห้งคุ้มครองบ้านเมือง
คุ้มครองบ้าน
ฝนตกลงมาเนี่ย
ของครูบ้านครูเมือง
เจ้าลูกหลานได้เห็ดให้เห็ดหน้าอุดมสมบูรณ์ ให้ร่ำให้รวยแน่ถือหวยลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง
คนอ้อ
ขอรางวัลที่สามพ่อ
ที่เอาอย่างให้รางวัลที่หนึ่งบ่มัก
ลุง
ให้รางวัลที่หนึ่งกับบ่มัก
เออ
ผมเอารางวัลที่สามดอก
ไม่เห็นขาเลยอาจารย์ เนี่ยสวยแต่สวย
งาม ฐานลางมางามเนาะจากนี้ลงจากแอลลงมา
งาม แต่นี่
เอาได้ขึ้นสีเขียว
กลางคืนไงตา เป็นมรกตเลยเนี่ย
โอ้ อืม
เป็นเลขที่ชอบด้วยไง
เลข12
พอไอ้น้องมันบอกว่า21ชิ้นหูขนลุกวาบเลยอู้ดีใจอย่างกับเลขออก
เหรอ
ดีใจเหมือนเลขออก821หรือว่า921ก็ได้ก็เลยว่า อันนี้
48เด้อ
ขอให้ออกมาตาม
เอาเถอะเอาละค่อย
เอ๊ะทายคืองาม
อู้แต่ไปขุดต้องเป็น
มือแรกอยู่มาทายมาอยู่ก็แล้วไม่คืองาม
นี่ของยาย แม่ลองดูสิ
เก้าดอกเก้าดอกไป
ดูดิ ไงเห็นด้วยนี่
ปิดเสียงเลย
มันถูกกับเลข21ที่ขาดไว้ มากหลายเลข21 12
พี่เจียวทำอะไร
ทายไปขึ้นงามบ่ ปั้นพระเอกดารานี่เลขพร้อมเลย
ออกสีเหลืองตัวนี้
เอาทางไหนเขาแล้ว
ขาวกันเลย ข้างตื่น
เดียวเลย
ซื้อเลขอะไร ซื้อเลขอะไร
56
56จะซื้อได้ได้56เงินออกไปแล้ว
ไม่งวดเมื่อกี้นะ
อ๋อพอเขาถูกแล้ว
จังไดก็มา21เนี่ย
21
ชอบมากเลย21นะหนูนะ
หนึ่งมาแล้ว
ดีใจอีกแล้ว บอกว่า21ฮะปุ้น21นะปุ้นโอ้ดีใจอยากจะเลขออกโอ้ตาย
โอ้ยจดให้นะ
ทำไมมันตัวใหญ่อ่ะ
หนึ่ง
หกหกเป็นหก
หนึ่งหนึ่ง
หก
หนึ่งอีกแล้วก็2 1 1 2
หนึ่งหนึ่ง
ยังมา
หนึ่ง
อีหลีบอ
หนึ่งหนึ่งอาจารย์หนึ่ง
เอา
เอาหนึ่งจริงเนี่ย
สูสีกันเด้อคันเหล็กหนึ่งนี่เนาะ
หนึ่งเลยอ่ะ
หนึ่งค่ะหนึ่ง
วันหนึ่งกับที่สองเลย
บ่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
อยู่ที่มาหนึ่งหนึ่งบอก
บวกว่า
ต้องหนึ่งบวกหนึ่งนะบวกแล้วน่ะจ้ะเนาะ มีสองตัวนี่
สองตัว
โอ้ยคนตายตายต้นอยู่ตรงนู้นน่ะ
เอาลงมากลม
แต่ว่ามันแตกตรงนี้นะมันแตก
มีอีกมีอีกเดี๋ยวก็มีอีก
มีอีก
มันจะหนึ่งห้าแปลว่าบอกไม่พอดีแหละแปลว่าเลขอะไรลูก
ว่าสิหายดีแหละ
หายของแปลว่า115นี่ยังไม่
มันก็ยังแตกกันสัน
กันออกว่าเลขสองนะอุ้ยเฮ้ไปก่อนเลขออก
ก่อนเลขออกบ่ออก
ไม่ใช่หรอกลูกตัวใหญ่ จะเป็น
โอ้ยเจ็บห้าไม่ใช่หรอมันไม่ใช่ห้า
น้องปูเขียนยังไงเนาะ
ว่าสิเลขหายนี่
ห้าแน่
เลขหายนี่แหละ
ว่ายังเห็นน้อยๆยังมาเหล็กหาเลย
หายเดียว เอ้ยหายเดียวขนาดเห็นยังไง
ไหนดู
มันนอนหา
เห็นเลขยังนะ
เลขหา
115
เรื่องยัง
เลขทูบนะคะ5 2 5ได้
15เนาะ15
25
25
ไหนสองหาง
บวกไหม
ที่เอาอยู่บ่สองหา
อันนี้เขียนลง
รู้แล้ว
อืม
สิแมนสิหูบ่ล่ะ
มันจะออกทะเบียนขนพระเด้อ
แต่จะคำนวณว่า
เอาเขาบ่เห็น
ไหน
เขาว่าเขา อ่านก็เหอะเขาเอา
ฝันว่าแบกต้นกล้วยมาแล้วสิมาแกงใส่ไก่
ถูกได้115 15 25 12เลขทะเบียนรถขนพระ16 6 8
อืม
ตรงกับวันที่21แล้วก็เศษ
วันที่21ที่เจอพระ
เศษก็21
อะไรนะ
เออ21มาเขียน12
เออวันที่21ใช่ไหมก็เหมือนกันอ่ะเนาะ
เศษที่แตกนับได้21ชิ้น
อ๋อเศษที่แตกได้21ชิ้น
ได้21ชิ้นวันที่11ไปเจอวันที่11
21
ไปเจอวันที่21นับเศษของพระที่แตกเนี่ยได้21ชิ้น
ได้21ชิ้น
อ๋อถ้ามันก็มี12ด้วยใช่ไหมแตก
ตัวเองเคยถูกมาแล้ว50ใช่ไหมเนี่ยโอ้
ถูก2งวดติดกัน
สองงวด
สองงวดติดกัน
50โอ้
งวดนี้ล่ะมั่นใจตัวไหนอะพี่มั่นใจตัวไหน
มั่นใจเนี่ย12
12ทำไมถึงมั่นใจเลข12ครับ
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว แล้วไปเจอวันที่
21
21ที่เจอพระ
เป็นคนไปเจอเองใช่ไหม
เจอเอง
อ๋อเป็นคนเจอเอง แล้วนับอะไรนะ
ชิ้น
นับชิ้นเศษชิ้นได้21ชิ้นพอดี
21ชิ้น
เลยชอบ12 21
เวลาไปเจอกี่โมง
ประมาณกี่โมงตอนช่วงเช้าก่อนเที่ยงนี่แหละ
ก่อนเที่ยง
เที่ยงก็ประมาณ3-4 โมงนี่แหละ
ประมาณนี้ก่อนเที่ยงอยู่ ก่อนเที่ยงนี่แหละประมาณนี้แหละไปเกี่ยว
ไปเกี่ยวที่ไหน
เกี่ยวหญ้าที่สระในป่าทีนี้ตอนแรกว่าจะไม่ไปแต่มันเหมือนมีหยังจูงใจให้ไปไหม ตอนแรกว่าจะบ่ไปดอกแม่ก็ให้ไปเกี่ยวหม่องอื่นเจ้าของก็อยากไปวันนั้น
ครับ
วันนี้ก็เลย เกี่ยวกับหญ้ากับเกี่ยวถือนึกว่าโค่นต้นใหม่
ครับ
นึกว่าไอ้เป็นต้นใหม่ก็เลย แต่มันเสียงเกี่ยวดังแคกแคกแคกอ่ะ อีหยังนะพอแต่เลี้ยวขึ้นไปเอ้าโอ้ยองค์พระตัวผู้ใดเอามาไว้เนาะ ก็เลยเอิ่นคนเฒ่าเขามาเบิ่ง
แล้วไปขนมาเลย
ฮะ
เขียนไป
ไปถือของ
เขียนไปดู
ไปดู ชอบไหมชอบเลขไหนครับ
สอบเลขได้ยาย
สอบ86
สอบ86
เก็บดอกมาหากู้เบิ้ง เอาไปโรงพยาบาลขาตู้มเขาก็เอารถคืน เขาก็ไปคืนมาไปพาไปเจาะคอ มันเป็นหูเป็นหอบ มันก็มดใกล้3 มือ ก็ป่าก็ว่านั่งก็มึงว่าข้างจะข้านมั่งมึงก็ข้านเมื่อแล้ว นั่งก็มึงว่าข้านมาข้านมั่งมึงก็ข้านมั่งว่าจะหามึงอยากจะมุ่นน้ำน้ำแม่ แม่ก็เอาข้านให้เอาภาษาว่ามัน มึงว่ากูว่าแม่แม่มึงเอาภาษาปัญหาแม่มึงบันไดบันได แต่ เขายืนที่ซ่าเอา ให้เก็บดอกไม้ให้ก็เก็บดอกไม้ให้ที เขาก็คนยากให้กิน มันก็ค่อยฟื้น พอหายใจได้
พอหายใจได้
ก็
เลยตั้งชื่อให้
เลยคือให้สวรรค์
ชื่อสวรรค์ โอ้ยคนนี้เราตาย ตายมา3 มื้อสยามนาราธิวาส เทวาธิ
วันนี้สาธุนะครับไม่ใช่ของโบราณแต่ว่าไปอยู่ที่
แปลก
มันแปลกใกล้ๆสระน้ำเอ๊ะจะมีขโมยมา มันมีสระน้ำด้วย
สระน้ำอยู่ในสระน้ำ
มีสระน้ำด้วย
แบบสระน้ำที่
เหมือนอะไร
แกมอง เหมือนแกนอนมองหน้าตา
ที่วัดป่าพุทธนิมิตรปักหมุดมาเลยนะครับปักหมุดวัดป่าพุทธนิมิตรแล้วมาเจอจะเห็นอะไรนะ แวบเข้ามาเลยครับศาลาหมู่บ้าน
921หรือเปล่าไหน
บ่มี
มาเลย มาแล้วลอตเตอรี่เห็นปุ๊บแบบนี้เมียนะครับเรื่องหวย อันยายมันเห็นชัดมากเลยแมันบอกเอาตาไผตามันเนาะยายเนาะ
แม่นโศกไผโศกมันหมานไผหมานมัน
ผมเนี่ยมันจังไดกับบ่เห็นว่าเป็น115จักเถื่อ คือผมบ่มีโชคเนาะ
ถ้ายายนั่นยายจะจอแล้วยังว่าบ่เห็นคือเขา
เออผมก็บ่เห็นเนี่ย
แต่ว่าข่อยเข้าไปเห็นชัดๆ
แต่ว่า
เห็นเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นเดี๋ยวน่ะแม่ไปยังเห็นเลยน่ะ
เอ้า บ่เอ้า
ว่า เลขหยัง
นั่นแต่นั่นมันหายอีหลีเนาะ
115
นั่นบ่เลยหาทั้งไกลงามงาม
เออบ่แน่เด้อเนาะบ่แน่ ผู้ใดบ่มีตัวเลขซื้อในวันที่2พฤษภาคมนี้ก็ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับตามความเชื่อของชาวบ้านก็ยกขันห้าขันแปด
ไหนชูเลขหน่อย เลขหยัง
ศาลาของหมู่บ้านก่อน
เลขตัวนี้
ศาลาของหมู่บ้านก่อน ก็หลังจากตรงนี้เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อสักครู่เขาพากันภาษาไทยบอกว่ากำลังล้วงนะอันนี้คือ
อันนี้คือแต่ว่าเลขทูปไม่ได้
เลขทูปไม่ได้ใช่ไหมเลขทูปไม่ได้นี่เลขได้เศษพักก็คือ1221ใช่ไหม
912เป๊ะเลย
912 912เป๊ะมาจากไหนเป๊ะคำว่าเป๊ะเนี่ย
ก็
อะไรอีก เศษพระก็ ทะเบียนรถ
16มันมีเด้อ
8
วันนี้ไปเอาตัวหนาว
ได้แล้วได้แล้ว
16ครับ เมื่อทะเบียนรถไปใน16มาได้เล่า
เป็นไปได้นะ
ไม่เอาแต่
68กับ อะไรอ่ะ1221
68กับ2112
จ้า
แค่ ชอบ
ชอบส่วนตัว
เออ
ตัว
เคยถูกหวยถูกรางวัลไหม
ถูกมา
สองงวดแล้วค่ะ
ถูกสองงวด
ติดแล้วค่ะ
สองงวดติด เลขอะไรที่ถูกครับ
50
50
แล้วก็56เมื่อกี้
56เมื่อกี้ อ๋อ งวดอ๋องวดนี้มันงวดที่สี่ใช่ไหมครับ อ๋อ งวดที่สาม
ที่สาม
อ่ะงวดที่สาม อ่ะขอให้รวยๆนะครับ สวัสดีครับฮะ
9 2
โอ้บ้านไผ่ครับบ่ได้ตั้งใจมาเอาเลขด้วยครับพี่น้อง
บ่ได้ตั้งใจมาเอาเลขนะคะ
บ่ได้ตั้งใจมาเอาเลขเลย